กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับ Back ok over เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะ เอาละวันนี้นะครับวันที่31นะครับ วันที่31นะครับมีการ re-rank ใหม่นะครับผมก็เป็นซีซั่น14แล้วนะครับ แล้ว ROV นะครับได้มีการเพิ่มโหมดใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เป็นโหมด Carano chess นะครับผมเป็น เหมือน อารมณ์แบบว่าเกม Auto Chess นะครับเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่น Auto Chess นะครับก็ จะมี แบบว่าการต่อสู้อะไรที่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับในโหมด chess นะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละอย่างครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ที่จะอัปเดตลงเรื่อยๆนะผมจะพยายามอัพลงเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของ ROV นะครับผม ก็ เข้าเรื่องกันหน่อยนะครับผมก็คือ เกมนี้นะครับจะเป็นเกม ที่ว่าให้เรานะครับเลือกตัวละครลงไปยืนนะครับแล้วก็ต่อสู้กันโดยแบบอัตโนมัตินะครับผมอ่ะ ตอนนี้เราต้องเลือกตัวก่อนนะครับผม ตัวแรกที่ผมจะเลือกมานะครับอ่ะสังเกตนะครับมุมด้านล่างขวานะครับจะมีเป็นเหรียญนะครับเป็นโกนะครับเป็น10นะครับผมต้องเลือกนะครับอันนี้ซื้ออันแรกซื้อ กิลเดอร์ไป1ตัว <coughs> อ้าวลืมกดวางลงคือว่าซื้อมาปุ๊บเราต้องรีบนะครับซื้อปุ๊บเราต้องรีบกดวางเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีเวลานับถอยหลัง อยู่ข้างบนมุมซ้ายมือนะครับผม เกมนี้เรายอมแพ้ไป ก็คือนี่นะครับเราต้องวางลงนะครับ ตัวที่สองที่ผมจะเอามานะครับผมต้องการ เอมิลี่แล้วกัน คือยืนได้หน่อยนะครับผมแล้วก็เอากิลเดอร์ลงนะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าเราแพ้นะครับ มันจะ ลดคะแนนของเราลงไปเรื่อยๆนะครับดูจากตารางนะครับนี่ของผมเหลืออยู่97นะครับซึ่งผมแพ้เมื่อกี้นะครับผมก็เหลือ97นะครับคนอื่นที่เขาชนะมาเขาก็เหลือ100นะครับผม ก็ผิดที่ผมเองแหละผมเลือกไม่ทัน ขี้โม้ไปหน่อย <laughs> ถ้าผมแพ้อีกคะแนนผมก็จะลดอีกนะครับผม เกมนี้ผมก็น่าจะแพ้นะครับนะเห็นไหม ผมแพ้แล้วเพราะว่าเขามี3ตัวนะครับ เดี๋ยวเกมมันยังไม่ได้ตัดสินกันที่ตรงนี้นะครับ เราต้องมีอะไรบ้างอ่ะเราต้องมี carry นะครับ ผมจะเลือกเป็นแวนนะครับผม ปั๊บ พอแล้ว เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ เดี๋ยวรอนับถอยหลังนะครับเราก็จะไปต่อสู้กันนะครับผม ก็เกมนี้นะครับจะมีเลือก เขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียก อะไรนะ นั่นแหละมันจะมี skill มันจะมี skill มี พวกของด้วยนะครับผมให้เราออกของอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม อ่ะแพ้ไปอีกแล้วโอ้โหแพ้ไปเลยเกิน สังเกตมุมด้านล่างซ้ายนะครับมุมด้านล่างซ้ายนะครับ มันจะเป็น up level นะครับถ้าเรา up ไปเปลี่ยนเลเวลปุ๊บก็จะสามารถเพิ่มตัวละครได้อีก1ตัวนะครับผมอ่ะเรามีกิลเดอร์แล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้เรามีกิลเดอร์1ตัวเราสามารถซื้อกิลเดอร์เพิ่มอีกให้มันเพิ่มเป็น2ดาวได้เห็นไหมกิลเดอร์เราเพิ่มเป็น2ดาวแล้วนะครับคือแสดงว่าความสามารถของกิลเดอร์เรามันก็จะเก่งขึ้นนะครับผม อ่ะตอนนี้ผมว่าน่าจะสู้คนอื่นได้แล้วนะครับผม อุ้ยแต่ฝั่งนู้นก็มี2ดาวเหมือนกันเฮ้ยทำไมเพิ่งเล่น 3-4 เกมเอง2ดาวหลายตัวจัง2ตัวแล้วนะ อุ้ยเกมนี้ไม่น่ารอดว่ะ ผมสู้กับใครอันดับ1มินเอฟโฟนะครับอ่ะผมก็แพ้ไป ทำไมผมแพ้รัวจังวะ อ่ะ เราก็ ขอเปลี่ยนแวนเป็นไวโอแล้วกันนะผมชอบมากกว่านะครับผม ก็คือว่านี่เราสามารถเลือกออกมา เปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเราก็สามารถกดขายได้นะครับผมอ่ะ อันนี้คือด่านที่5นะครับ ผมลืมบอกว่าทุกๆ5ด่านนะครับจะเป็นการ คือระบบเนี่ยจะจัดให้เป็นการโจมตี creep หรือว่าโจมตี มังกรหรือ Dark Slayer อะไรประมาณนี้นะครับผม เพื่อเราให้เราเก็บเงินนะครับเพื่อไม่ให้เรา แบบแพ้เยอะจนเกินไปอ่ะสมมติคนที่แพ้อยู่ยังไม่มีตังค์อย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดแข่งไปเรื่อยก็จะแพ้ไปเรื่อยๆนะครับ ระบบก็จะทำการแบบว่าจัดให้เราตี creep ตีอะไรได้ด้วย นะครับผม อ่ะเนี่ยซึ่งผมชนะแล้วผมก็จะได้กล่องมานะครับ ซึ่งนี่มันเป็นของครับนะเป็น item นะครับผม เดี๋ยว <coughs> ผม คิดว่าผมจะ ต้องหาแท้งสักตัวนะเราสามารถกด เพื่อซื้อ ช่องต่อไปได้นะครับผม ผมขอเลือกเป็น ไบโอเพื่อจะอัพนะครับแล้วผมก็จะเอา อันนี้ลงอาดูอินลงนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล4ผมมี4ตัวนะครับผมสามารถใช้ได้4ตัวอันนี้ผมจะใส่ให้กับอาดูอินนะครับผม ผมจะใส่ให้กับอาดูอินนะครับจะได้ถึกๆหน่อยช่วยยืนให้เพื่อนได้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมมีโก43โกแล้วนะครับผม โอ้ฝั่งนู้นทำไมเยอะจัง เอาแบตเตอรี่ต่ำ เอา ขอให้รอดเถอะขอให้รอดทีเถอะ ยืนให้หน่อยยืนให้หน่อยสตันไปสตันไป โอ้โหเหลือไวโอตัวเดียว สู้เขาได้ไหมนี่ ไม่น่ารอดนะครับผมเกมนี้อ่ะ ก็ไม่ลบเยอะนะครับ เหลือตัวเดียวไม่ลบเยอะนะครับอ่ะ <coughs> มีอันนี้มาแสดงว่าให้เรากดเลือก ulti เอ้ยเลือก ของได้หนึ่งชิ้นนะครับผม ซึ่งผมจะเลือก อะไรดีล่ะ เลือกเอ้ายังไม่ได้เลือกเลยเอาใหม่ ยังไม่ได้เลือกนะครับเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับหมดเวลาก่อนเดี๋ยว นะเลือกใหม่ได้ก็ขอเลือกตัดเลือดนะครับเอาตัดเลือดใส่ให้ อะไรนะ ตัดเลือดอะ ตัดเลือดใส่ให้นี่ กิลเดอร์นะครับผม ผมก็อุ้ยเพิ่มตัวไม่ทันว่ะ เกมนี้ไม่รู้โอ้ carry 3เลยนะครับผม ทีมนี้ carry 3เลยนะครับผมเน้น carry นะครับ โอ้โห carry ยิงยับยับเลยเว้ย อุ้ยไม่แน่เว้ยไม่แน่เว้ย ไวโอเราแรงอยู่ ไวโอเราแรงอยู่ขอจึ๊กนึงบอกจึ๊กนึงเยี่ยมอ่ะผมชนะเป็นเกมแรก <laughs> ผมต้องภูมิใจหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ ก็ต่อไปนะครับผมจะทำการ ทำอะไรดีล่ะ ซึ่งตอนนี้ผมมี ผมยังไม่มี support ผมจะเอากบนี่มาเอากบลงเอากบลงครับผม เอา อาดูอินออกมาก่อนเอากบลงไป กบลงมาเอากบลงมา เอ้ยลากผิดจะเอาอาดูอินลง แล้วก็ up level ให้มันได้อีกหนึ่งตัวแล้วก็เอาอาดูอินลงไปนี่แหละเลเวล5ใส่ได้5ตัว นี่เอาละ อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม เราเจอกับ มินเอฟโฟอีกแล้วนะครับซึ่งเราเคยแพ้ไปนะครับผม ซึ่งค่อนข้างจะเล่นเก่งเลยทีเดียวนะครับผม2 รุม 1ไม่น่าจะชนะ เดี๋ยวเราต้องหาตัวแก้นะครับ เราต้องหาตัวแก้นะครับผม เรามีอาดูอินอยู่เราซื้ออาดูอินไว้ก่อน เอมิลี่เรามีเราซื้อไว้ก่อนนะครับผม จากนั้นเรา ขอเปลี่ยนรอบทีนึงเรามีกิลเดอร์เราซื้อไว้ก่อน ขออีกทีนึง เรามีอะไรบ้างเราไม่มีอะไรเลย เอาไว้ก่อนนะครับผม เผื่อรอบหน้าเราฟุกชนะนะครับผม โจมตีไปโจมตีไปลูกโจมตีไปลูก โจมตีไปลูกโจมตีไปลูกพ่อ ไวโอยิงสิยิงไวโอยิงยิง จัดไปจัดไปเหลือแต่เมดเหลือแต่เมดนั่นแหละเกมนี้น่าจะใสๆอยู่ใสๆอยู่ใสใสใสดาวอยู่ใส เอ้าชนะเฉยเว้ยเอาละ เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาแล้วนะครับผมก็แก๊กเอาแก๊ก เอาแก๊กมา เพิ่มเพิ่มเพิ่มเอาแก๊กลงไปยืน ปั๊บ จัดไป ปั๊บปั๊บนี่ ตัวนี้มา เนี่ยแหละ เดี๋ยวเรารอรวมก่อนนะครับเอมิลี่เราค่อยเอาลงตอนนี้เราเอา2ดาวลงไปก่อนนะครับเพื่อให้ มีแบบว่า พลังเยอะนิดนึง จะได้ช่วย มีทั้งพลังทั้ง damage นะครับมีแบบว่า พลังชีวิตเยอะแล้วก็ damage เยอะนะครับกิลเดอร์นี่ ได้อยู่นะครับได้อยู่ พอจะยืนช่วยกันได้นะครับเราสามารถเลือกเอ้ย เราได้ดาบคีมาแล้ว เราได้ดาบคีมาแล้วเราจิ้มที่ดาบคีไปเราลงให้ ไวโอนะครับผมไวโอจะสามารถยิงติดคีก็เหมือนเราเล่นลงแรงนะครับผม เรามีไวโอใช่ไหมเอาไวโอก่อน1ตัว ปั๊บเรากด โหไม่มีมันก็จะหักเงินเราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันไม่มีนะครับมันจะหักเงินเราไปเรื่อยๆเลย พอก่อนดีกว่า เอามา up level ดีกว่านะครับผม ซึ่งมันจะอัพครั้งละ4บาทนะครับ4โกนะครับผม เอาเอมิลี่ลงไปช่วย วางไว้ตรงนี้ เผื่อเราฟุกชนะนะครับผม รอบที่11นะครับเราเจอกับ CJT นะครับคะแนน94นะครับคนนี้ เราไม่รู้จะชนะหรือเปล่าโอ้โหเราไม่น่าชนะว่ะ แรงนี่แรงโคตรเลย เราต้องรอนะครับเราต้องออกของแก้ทางด้วยนะครับผม เอาเลือกเอาของสีฟ้าแล้วกันนะครับ ของสีฟ้าเราก็จะสามารถเลือกได้นะครับผมอยากได้ ให้ มันถึกๆหน่อย นี่เราใส่อันนี้ให้เอาไว้ใส่ให้นี่ดีกว่า อันนี้นะครับเราใส่ให้เมียเราสักหน่อยนะครับผม กิลเดอร์อีกหนึ่งตัวนะครับผม ซื้อมีอะไรให้ซื้อไหม เรามีแก๊กเราเก็บแก๊กไว้นะครับผม เรามีกบเอมิลี่นะครับเอมิลี่เราได้2ดาวแล้วนะครับผม โอ้ยเราเจอมิน F4 อีกแล้วนะครับผมซึ่งเราเคยแพ้มา2รอบแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ก็ คือเกมจะเดินเรื่องราวไปแบบนี้ครับเราจะแบบว่ามันจะจับคู่ให้สุ่ม สู้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่า คะแนนเรานะครับจะหมดนะครับผม กิลเดอร์เหรอเอากิลเดอร์มาอีกหนึ่ง เพราะว่าเรามีกิลเดอร์นะครับผม กิลเดอร์มา แก๊กมา แก๊กมาแล้วนะครับผม กบมา พอก่อนนะครับผม เดี๋ยวอีก34โกนะครับผม อัพเลเวลไปนะครับผม ครั้งละ4 บาทนะ อ่ะหมดแล้ว โกผมหมดแล้วผมต้องรอรอบต่อไปนะครับถึงจะได้โกนะครับ โอ้โหของมี คิวเลนครับมาล้วง carry ข้างหลังโอ้โห เป็นการวางแผนที่ยอดเยี่ยมจริงๆสงสัยเราต้องหาตัวมาล้วงข้างหลังบ้างแล้วนะครับผม เราน่าจะแพ้ไปตามระเบียบนะครับผม เราน่าจะแพ้กันตะถาวรนะครับไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับ เรามีนี่ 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 นะครับผม เราจะเก็บไว้ก่อน เกมนี้อยู่ที่การวางแผนด้วยนะครับผม บางทีผู้เล่นเยอะกว่านะครับก็อาจจะแพ้ได้นะครับเพราะว่าอยู่ที่การวางแผนนะครับ ต้องรอดูนะครับ อ่ะเกมนี้ผมว่าเราน่าจะชนะนะครับผม นั่นแหละ สุดยอด อ่ะ ตอนนี้เราเวล15นะครับผมเรา เวล15นะครับ นี่เราหาซื้อตัวล้วงนี้ไหม เอาตัวล้วงไหมเอาเอนโซแล้วกัน จับเอนโซลงไป เยี่ยม ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เยี่ยม อ่ะเราน่าจะได้ไอเทมมาอีกแล้วนะครับเป็นกล่องสีเขียวนะครับผม เดี๋ยวรอหมดเวลาก่อนนะครับผม จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอเทมเราก่อนนะครับผม ได้มาไหมเอ้ยซึ่งเราได้อันนี้มาว่ะ เราก็ใส่ให้ไวโอไปไวโอจะได้ติดคีแรงๆนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง แก๊กอีกหนึ่งตัวเพราะว่าเรามีแก๊กนะครับผม ดูอินนะครับเรามีนะครับผม ถ้า2ดาวนะครับเป็น3ตัวก็จะไปรวมเป็นตัวใหญ่1เป็น3ดาว1ตัวนะครับ ถ้า2ดาว3ตัวนะครับมันจะเป็น3ดาว1ตัวนะครับมันจะไปรวมกันนะครับก็เหมือน แบบไม่มีดาวไม่มีดาว3ตัวไปรวมกันเป็น1ตัวอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะแพ้อีกแล้วโอ้ยทำไมแพ้บ่อยจังเลยอ่ะเราได้ของมานะครับซึ่งผมจะ หา อะไรสักอย่าง เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน บึบ เรามี เอมิลี่นะครับเราต้องซื้อไว้อ่ะ สีฟ้าให้เราเลือกนะครับผมจะเลือกเป็น นี่นะครับเป็นทอยนะครับเอาใส่ให้แก๊กอ่ะจะได้ถึกๆกันเวทหน่อย โอ้ยดีนะเราทอยมา มีเมดเยอะเลยเมดทั้งทีมอ่ะ เกมนี้เราน่าจะชนะนะครับผม เกมนี้เราน่าจะชนะนะครับ ขอชนะบ้างเถอะ อ่ะซื้อไวโอรวมปั๊บ ซื้อแก๊กไว้1ตัว เอมิลี่อีก1ตัว ปั๊บ ซื้อกบไว้ อ้าว เหรียญไม่พอโอ้โห น่าเสียดายนะครับผมเหรียญไม่พอนะครับ ซึ่งเกมนี้จะนานนะครับ เกมลักษณะนี้จะนานนะครับผม เขามีตัวลวงนะครับผม แรงจัดอะ กันตะถาวรนะครับ เจอกับเรานะครับ ซึ่งเราแพ้ยับ2รอบแล้วนะครับผม เจอกับกันนะครับ เดี๋ยวซื้อแก๊ปไป ซื้อไวโอไว้นะครับผม อ่ะโกเราหมดแล้ว ตอนนี้แก๊กเราเป็นเลเวล3แล้วนะครับผม แก๊กเราเลเวล3แล้วนะครับ โอ้โห ทีมนี้ เลเวล3ทั้งทีมนะครับ มาล้วงเอนโซเราแล้วคิวเลน ต่อไปก็น่าจะเป็นนี่ carry ของเรา เราแพ้ไปนะครับผม เกมนี้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆซึ่งผมก็ได้ บรรยายไว้แบบ คร่าวๆนะครับไม่โดยไม่ละเอียดมากนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันนะครับผมอ่ะสำหรับใครนะครับที่เคยเล่นนะครับ แล้วก็ผมผิดพลาดประการใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมก็ สามารถติชมหรือให้คำแนะนำอะไรได้นะครับ ผมก็สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ สำหรับวันนี้ผม Back ok over ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ